สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่เขาเขียวจ้า เพราะว่า Erik เขาอยากมาดูน้อง Moo Deng เป็นเวลาสามเดือนแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มานะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่โรงเรียนเปิดเทอมนะจ๊ะทุกคน มันคือวันของเราค่ะ ตื่นเต้นไหม อ๋อ Moo Deng right there ไปดู Moo Deng ก่อนเหรอ
And we can get the cart and have coffee and then we can see ouch.
เจ็บ เลย
Were you recording me?
Yes.
Oh.
<laughs>
ทำไม
เอาอะไรขอดิ้งทุกอย่างนั่นแหละ ทำไมล่ะ
Let's go see Moo Deng and then we can get cart กินกาแฟไปหา Moo Deng อีก
อือหือ
เห็นไหม
เห็น
เออ
ตื่นเต้นไหม
เต้น
<laughs> After you watching live for a while.
แบบ cool มาก
มีเซหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาที
โชว์หน้าสตันละ
อ๋อแอบแอบแอบ มาแล้วเจ้า Moo Deng เจ้า Moo Deng เข้าไปเลยลูก เข้าไปเลย <laughs> อ๋อย ตัวเกือบเท่าตะกร้าแล้ว ฮัลโหล Moo Deng หมดเวลาแล้ว แล้วเจอกันใหม่ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย หลังจากไปดูน้อง Moo Deng ว่ายระวังลิง เป็นเวลาห้านาที นี่ไงรถสามล้อ แล้วเดี๋ยวเราจะ อ๋อ น่ารัก เราจะไปเช่ารถนะคะ
That was cool มากฮะ
คู
สุดยอด
Moo Deng คูหรือว่ารถสามล้อคู
Moo Deng
<laughs> เรารอนานแค่ไหนนะเบบีรอกี่
ห้านาทีเองนะ
หรอ
สิบนาทีไม่รู้ Because we รอสองรอบใช่ไหม
เรารอรอบเดียว
รอบเดียวสอง
แต่ว่า
เป็นสอง
สอง อะไร
We got there, we were in that like gazebo round area, and then we ended up close.
อ๋อ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรอะ เราเข้ามาดูหนึ่งรอบ แต่ว่าเรารออยู่สอง เออ ก็สองรอบอะงง งงไหมคะ เอาใหม่ มีอยู่สองรอบก่อนที่จะถึงเรา
Rewind.
<laughs> มีอยู่สองรอบก่อนที่จะถึง อุ๊ย แต่ดูสิ รถสามล้อน่ะทุกคน
Why are you so excited about this
รถสา มันน่ารัก มันเหมือนรถการ์ตูน
Yeah.
เหมือนรถการ์ตูนไหม
Hmm.
อันนี้สล็อตนี่
Yeah.
ไปดูก่อนไหม ไป ไปดูสล็อตก่อนนะคะทุกคน
Wow.
พร้อมไหมคะ
ดูดีมาก
<laughs> สล็อตสองนิ้ว เขาอยู่ไหนอ่ะ เขานอนอยู่ โอ้ยนั่นไง นั่นไง นั่นไง นั่นไงทุกคน คุณแฟลชหรือเปล่า ใช่คุณแฟลชไหมเนี่ย เขานอนอยู่อ่ะ
ในบ้านเหรอ
ใช่ในบ้าน
That's a lot.
ใช่
จริงเหรอ
จริง ใช่คุณแฟลชไหม เขามีชื่อบอก โอ้ยนั่นไงคุณแฟลชจริง ๆ ด้วย
เนี่ย
เขามีชื่อบอกที่ป้ายนะคะทุกคน
ไม่เห็ นสล็อต
you go you go to the the sign
อ่า
and they say คุณ Fresh and คุณ Fresh อยู่ที่นี่ค่ะทุกคน
Yeah.
คุณ Fresh นอนอยู่ในบ้าน
Are you sure?
Sure, take off your glasses. You see the fluffy?
Huh. I just see a fluff ball, yeah.
Yeah. ไปเอารถดีกว่าจ้า มีความสุขแล้วอ่ะ
อ๋อ
ได้ดูได้ดูห้านาทีแล้วเขาก็แบบเด้งด้วย
มากสุดๆ Yeah.
แล้วเราอ่ะโชคดีที่ The zookeeper เขาไปหาน้องพอดี
อืม
So he splashed the water แล้วน้องก็กระโดดติ้ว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  <laughs> เหมือนในเพลงเลยอ่ะ ดีดดิ้วดีดดิ้วเลยอ่ะ ดีนะ happy แล้วนิดหน่อย แล้วเรา
They have dinosaurs here too?
Dinosaur but not real.
อ๋อคิดว่าเป็นสัตว์จริง
I cut your head many times เนี่ย
It's okay.
ลมเย็นมากทุกคนถึงจะแบบแดด ตอนนี้น่าจะสิบโมงแล้วมั้งเนาะเบฟเนาะ
Yeah.
แต่ว่ายังดีอยู่เลย
Yeah. Yeah, it's gonna be a good day.
ก็โอเค ร้อนแต่ว่ามีลมพัดนะคะทุกคน ลมแรงมากค่ะ
We go that way?
This way ก็ได้นี่ เบฟถ้า I ผอมมันก็คือ I flow เลย
โอ้โหผอมแล้ว I don't know how the wind's not blowing you away.
I just fly away เลยนะ blow me away เลย
The wind should be blowing you. You're so skinny now.
จริงเหรอ
จริง
For you ใช่ไหม
For me.
And my hair are messy แล้วนะคะทุกคน
มันหอม
นี่เป็นไงล่ะ ลมก็พัดอยู่ดีนะคะ
<sighs>
ไปค่ะ <laughs>
What?
ไปค่ะ ไปหารถกันเถอะ
Golf cart, I guess. I don't know, I assume.
ของพี่เอากาแฟน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
That's what I wanted, but where did you see it? อยู่ในเมนูไหม
ดูสิ
อืม อืม
กินเหมือนกันก็ได้นั่นแหละ
ไม่เหมือนเอากาแฟน้ำผึ้งหวานน้อยครับ ครับ
ถือสิ จ่ายตังค์ก่อน เฮ้ยทำไมเดินแค่นี้เหนื่อยแล้ว
ตอนนี้ Thida จ่ายเงิน ว้าว เก่งมาก ทุกคนจ้า Thida จ่ายแล้วจ้า Thida ดีใจ
Thida คิดว่าเราจะไปรถรถการ์ตูนก่อน
โอเค
แล้วก็ที่เหลือเราก็นั่งแทรม
Okay. Can you read that in Thai? It looks,
ภาษาไทยเหรอ
yeah, it looks so small, doesn't it?
ไอยังมองไม่เห็นเลย
Where electric tricycle tickets ภาษาอังกฤษ is very big.
อ๋อ
Whatever it says in Thai, I can't can't see.
ใช่ใช่ภาษาไทยตัวเล็กกว่า
Mm.
นี่รถการ์ตูน
<laughs>
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
That's Tricycle can enter only green zone.
โอ้
Is that okay? We can walk in the pink zone after.
ดูแมป สิ
You want to just take tricycle around green zone, then we walk around pink later?
Maybe yeah
สองชั่วโมงสามร้อย Looks good.
ก็ได้
We can go see like the giraffes and all that, and then we can return and do that.
โอเค
I think.
ได้ไปเรามาในสวนของกวาง สวนกวาง ทุกคนนี่คือรถ รถการ์ตูนของเราที่เราเช่ามาค่ะ น่ารักมาก ไหน Erik ขึ้นไปสิ นี่คือผู้บริหารที่วันนี้เป็นคนขับรถให้ดิฉันนะคะทุกคน Are you ready?
I don't know. We get to test the backing up feature though, so that'll be fun.
เตรียมพร้อมแล้วเราจะไปโซนต่อไปกันเลยค่ะ เจ้าม้าลาย แบบคนไทยเรียกว่าม้าลาย
มาลาย
ม้าลาย
ม้าลาย
ม้า
Rye or lie.
ลาย
ม้าลาย
ใช่ ม้าลาย Erik เรียกว่าอะไร
Zebra.
ถูกต้อง เราจะไปดูแรดกัน This one.
Red.
Rat. What is it in English?
Red cow. Rhinoceros.
Rhinoceros.
But you can call rhino for short.
Rhino. เราจะไปดู rhino.
ช่วงนอนกลางวันฮ่าจะเทนยา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくた。
Run.
We find a way to park.
You think I park over here or park up there?
Uh, maybe up there.
Yeah.
Up here ไม่มีไม่มี parking.
Yeah.
What's that?
That's my horn.
Don't beeping.
ทุกคน เราเจอนกยูง
Look at that.
Hi ตัวนี้น่าจะเป็นผู้หญิง มาแล้ว เอาไปทำบ้านแน่เลยอะเบส
Yeah.
ไป build a house
Yeah, yeah.
เจ้าช้าง
หวังว่าทุกคนสนุกกับวิดีโอคลิปของพวกเราขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ